ตามธรรมชาตินะฮะ
การตัดผลทุเรียนสวยๆผ่าให้ลองชิมกันสดๆ
มีมาครั้งก่อนมีอะไรกับดักเหลืองๆ
เป็นหนึ่งในกิจกรรมการท่องเที่ยวสวนยาวิชัย ในตำบลโป่งน้ำร้อน อำเภอคลองลาน จังหวัดกำแพงเพชร ซึ่งเป็นพื้นที่เกษตรดินดี ติดเชิงเขา มีลำธารน้ำไหลผ่าน บรรยากาศร่มรื่น เหมาะสมกับการปลูกทุเรียน ทำให้ทุเรียนสวนนี้มีรสชาติหวาน มัน เนื้อละมุน ส่วนคำว่าทุเรียนศิลาแลง มาจากใต้ดินเป็นพื้นศิลาแลง จึงมีแร่ธาตุทางอาหารให้ผลไม้ มีรสชาติอร่อย เป็นอัตลักษณ์ของทุเรียนศิลาแลง จังหวัดกำแพงเพชร นางแก้วใจยาวิชัยเจ้าของสวนเล่าว่า เริ่มทำสวนทุเรียนตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เดิมยังไม่มีความชำนาญในการดูแลจัดการแปลงทุเรียนมากนัก
เขาจะตัดใส่เชือกมัด
ทำให้ต้องประสบปัญหาทั้งโรคและแมลงศัตรูพืช ต้นทุเรียนทยอยตาย กระทั่งเข้ารับการแนะนำจากสำนักงานเกษตรอำเภอคลองลาน ได้เข้าร่วมการอบรมต่างๆ และหาความรู้เพิ่มเติมอย่างต่อเนื่อง ทำให้แปลงทุเรียนกลับมาอุดมสมบูรณ์ ให้ผลผลิตดี และเป็นที่ต้องการของตลาด สวนแห่งนี้พืชหลักคือทุเรียน พืชรองคือเงาะ มังคุด ลองกอง และเป็นจุดเรียนรู้เทคโนโลยีการจัดการแปลงผลไม้ การสาธิตการผลิตปุ๋ยหมัก การผลิตน้ำหมักชีวภาพ การผลิตถ่านดับกลิ่นจากผลไม้ และการขยายพันธุ์ทุเรียน
จากผลผลิตที่ครั้งแรกเราไม่เคยรู้เลยว่ามันจะออกลูกมาเป็นยังไง แต่พอเราปลูกแล้วผลตอบมาก็ถือว่าดีค่ะ จากเริ่มแรกจากเมื่อก่อนคือดินฟ้าอากาศคือไม่มีอะไรค่ะ มันก็เป็นความอุดมสมบูรณ์หมด แต่มาณตอนนี้คือความร้อน มันก็จะเกิดผลกระทบหน่อยค่ะทำให้ผลผลิตเราได้น้อย แต่ทุเรียนที่นี่นะคะ คืออร่อยมาก กลิ่นจะไม่แรงค่ะ
จุดเด่นของสวนยาวิชัย มีการจัดการแปลงไม้ผลแบบผสมผสาน มีการยึดหลักกสิกรรมธรรมชาติ และหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และน้อมนำศาสตร์พระราชา ด้านการบริหารจัดการดิน น้ำ ป่า และพัฒนาคน ทำให้สวนยาวิชัย เป็นสวนไม้ผลต้นแบบ และเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร
สำหรับสถานที่แห่งนี้นะครับมีภูมิประเทศที่เหมาะสมนะครับมีสวนทุเรียนเงาะมังคุดแล้วก็ลองกอง อยู่เชิงเขานะครับแล้วก็มีลำลำธารน้ำไหลผ่านเหมาะสมที่จะทำเป็นท่องเที่ยวเชิงเกษตร ก็เลยเป็นจุดหนึ่งนะครับของจังหวัดกำแพงเพชร ที่มีการส่งเสริมในเรื่องของ Agro Tourism หรือการเกษตรเชิงท่องเที่ยวนะของจังหวัดกำแพงเพชรครับ
จังหวัดกำแพงเพชร มีพื้นที่ปลูกทุเรียนกว่า สองพันห้าร้อย ไร่ โดยสวนทุเรียนของนางแก้วใจยาวิชัย มีภูมิประเทศที่เหมาะสม ตั้งอยู่เชิงเขา มีลำธารน้ำไหลผ่าน ทำให้ทุเรียนหมอนทองของที่นี่ มีกลิ่นหอมอ่อนๆไม่ฉุน รสชาติมันนำหวาน นอกจากนี้ยังเหมาะสมที่จะพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรของจังหวัดกำแพงเพชรต่อไป
อ๋อ ทุเรียนศิลาแลงกำแพงเพชร